สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Super Astute นะฮะ Special Edition ก็ Astute สีดำนะฮะ เป็นตระกูล เป็นโครงไทย โครง zero chassis นะฮะ ก็เดี๋ยวนะ ตัวเก่านี่ zero ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้มันมีหาง อันนี้ไม่มีหาง โอเค เมื่อกี้ผมเอาอีกกรีดมาดู ยังไงก็ถ้าใครยังไม่เคยดูเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ โอเคครับโครง zero Made in Japan Japan Lot รหัส 18048 นะฮะ กล่องจะเยอะนิดนึงนะฮะ กล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ได้จากการประมูลนะฮะ และไม่ใช่ผมประมูล คือมีพี่ที่รู้จักประมูล แล้วก็ยอมเสียสละมาให้แกะกล่องดูเล่นๆ เพื่อเอามาถ่ายคลิปนะฮะ ฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือล้อซี่ชุบเงิน ล้อซี่ชุบเงินเคยมีเป็นล้อกลางจำหน่ายอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งไม่รู้ว่ายังหาได้อยู่ไหมนะ เป็นล้อตัวใหม่นะ ยางโตนะฮะ หน้าแคบหลังกว้าง แล้วก็ชุดเฟืองนะฮะพร้อมมอเตอร์ อันเนี้ยมอเตอร์จริงๆมันก็คือมอเตอร์ขาวแหละ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นมอเตอร์ขาวที่หัวฝาขุ่นไม่ได้ฝาน้ำเงิน อันนี้เป็นรุ่นล็อตเก่านะฮะ เฟืองจาระบีเหล็กนะครับ โครงซีโร่ที่มาพร้อมปีกนะฮะ นี่คือโครงซีโร่ Super One ก็พัฒนาจากโครงซีโร่เนี่ยแหละป่ะ ลองถ่ายลองตรงนี้คล้ายๆกัน ต่างแค่ด้านหน้า ปีกเงยขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็มี part เสริมด้วย ลองไปหาได้ น่าจะยังมีอยู่นะฮะ ชุดเฟืองโครงซีโร่จะเหมือน Super One เห็นไหมเนี่ยนะ แล้วก็ body Astute สีดำนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ส่วนนี้ก็คือคู่มือการประกอบรถนะฮะ ก็ อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่า body ดำแล้วจะต้องมีทาสีดำอีกทำไม น่าจะเอามาจากส่วนสีแดงแน่ๆเลย เป็นแบบนี้คู่มือการประกอบนะฮะ เราเอามารีวิวสั้นๆนะครับ แล้วก็เก็บเข้าที่เดิม มันคือการ unbox อย่างเดียวไม่มีการต่อแต่อย่างใดนะฮะ เพราะไม่ใช่ของผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามการสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาสมัครสมาชิก หรือว่าจะ donate Super Thanks ด้านล่างใต้คลิปก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่รถทามิยาทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด 15% ใครอยากใช้คอยก็มีลิงก์ Shopee ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละ เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าสนับสนุนการช่องให้อยู่ได้นานๆด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิป ต้นคลิป หรือสมัครสมาชิกจะ donate Super Thanks ข้างล่างก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ